เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับเกม RoV นะครับ เป็นเกมที่ผมก็เล่นอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ในวันนี้มี skin ใหม่เข้ามานะครับ เป็น skin ของโกโจ มาจากเรื่องจูจูสึนะ ก็มีการ collab กันมา 2 ตัวก็คือ อิตาโดริกับโกโจ ในทางการสุ่มกิจกรรมเนี่ย ต้องบอกว่าสุ่มแบบให้เหรียญฟรีเยอะมากนะครับ คือ เอามาสุ่มได้หลายรอบเลย แล้วก็มีการแลกรางวัลแบบอันนี้ด้วยนะ แบบเอาเกลือมาแลกอ่ะผมก็สุ่มไปแล้วรอบนึงมันสุ่มฟรีได้ทุกวันด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะคุ้มนะ สำหรับใครที่อยากได้น่าจะหมดไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ มั้งนะ แต่การันตีแบบดิบๆนี่เห็นประมาณ 8,000 เนาะ อันนี้คือเหรียญฟรีนะ เห็นไหม <laughs> ก็สุ่มได้แค่ทีละรอบแล้วไม่สามารถใช้เหรียญฟรีสุ่มแบบ10รอบได้นะ แต่ผมก็ไม่ได้หวังอะไรจากเหรียญฟรี คือเราอ่ะต้องเก็บแบบกลางอาณาเขต5อันไว้ต้องเก็บแต่ละอันนะคือมันจะสุ่มรางวัลทางซ้ายนะ ผมก็กดไปแล้วกัน ก็ไม่รู้ว่าแบบ เราจะ อะไรเมื่อไหร่ แต่ถ้าเหรียญฟรีเนี่ย แล้วมันออกให้เนี่ยคือดวงโคตรดีเลยนะ เพราะกว่ามันจะออกเนี่ย มันจะมีการันตีอยู่ทางขวานะ บอกว่าเราต้องสุ่มอีกกี่รอบถึงจะได้กลางอาณาเขตอันนึงนะย้ำว่าอันนึงนะ คือการสุ่ม10รอบเนี่ยมันก็ใช้ตั้ง290ใช่ปะล่ะ แต่เรามีสุ่มฟรีก็สุ่มๆไป ผมก็จะพยายามแบบใช้ให้คุ้มที่สุด ถ้าใครอยากคุ้มจริงๆก็รอแบบสุ่มฟรีประจำวันทุกวันทุกวันทุกวันรอวันสุดท้ายค่อยเติมก็ได้คุ้มอยู่ แต่ก็เหมือนจะมีการแบบแจกเช่าเยอะอยู่นะ พวกกลับมาใหม่ก็ได้อะไรแบบเนี้ย แต่ตอนนี้ทำไมมัน แต่มันก็ไม่มีหวังแบบนี้แหละ skin collab เนาะ ช่วยไม่ได้ <laughs> จะไปหวังอะไรจากของฟรีก็ไม่ได้เหมือนกัน รอบนี้ผมว่ารองเท้า หรือเปล่า แล้วไป เดี๋ยวเราเอาเกลือไปแลกเนาะ เราใช้ให้คุ้มที่สุดเลยนะครับ ไหนดูซิ สุ่มฟรี5รอบ อ่ะ ได้มาหนึ่งแล้วครับ แล้วเราก็ต้องไปสุ่มต่อ คือถือว่าคุ้มนะ ถ้าได้แบบ ได้มาในของฟรีเนี่ย คือแค่นั้นก็คุ้มแหละ เพราะเราจะเหลืออีกไม่กี่รอบ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดมาที่ผมไปเก็บเหรียญฟรีมาเพิ่มนะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย หมดเซตนี้เดี๋ยวผมก็เติมแล้ว เพราะว่า เราหาเหรียญฟรีไม่ได้แล้ว <laughs> หมดเซตนี้ก็คือต้องเติม ก็เดี๋ยวเราสุ่มๆไปก่อนเนาะ มีรองเท้ากับอีโมจิแค่นั้นเหรอในสุ่มอันเนี้ย รองเท้า เฮ้ย อีโมจิ เราจะเอามาทำอะไรได้ <laughs> อีโมจิเช่าได้นะ โอเค พยายาม คือการสุ่มฟรีเนี่ย มันก็ดีนะ คือต่อให้เราไม่ออกอะแต่ว่าเห็นทางขวาไหม คือมันการันตีอะมันนับนะเว้ย ใช่ไหม มันนับจากการสุ่ม ไม่ว่าจะเป็นสุ่มประจำวัน ใช้เหรียญฟรีอะไรเงี้ย นับหมดเลย ก็ดีกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกรอบนึง เหลือเหรียญนิดนึงละ ไม่ออก เราเพิ่งจะสุ่มไปแค่10รอบเกือบ10รอบอะคือถ้าออกตอนนี้ก็บุญเกินอะคือบุญสูงมากอะ คือ skin มันก็ไม่น่าถูกขนาดนั้นนะ โอเคไม่ออก แล้วเราก็แลกเกลือกัน สุ่ม5ครั้ง 5ครั้งก็ดีนะลดไปเยอะอยู่ก็เติมอีกนิดนึง โอเค44ก็ได้อีกนิดนึง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วเชื่อได้มา2อันเลยเหรอ สุ่มฟรีได้มา2อัน แบบนี้ก็เหมือนประหยัดไป 1,740 คูณ2เท่าไหร่ 3,000 3,400 3,500 ประหยัดไป 3,500 คูปองจากราคาการันตี เพราะว่าเราสุ่มฟรี <laughs> ดูดีได้อะไรแต่คงไม่ได้ skin คงไม่ได้ skin อันนี้คือ เติมดีกว่าวะ โอเคครับก็ ผมเติมมา 2,800 คูปองนะเพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะใช้ไม่เยอะขนาดนั้นน่ะดูทรงมันก็ออกง่ายอยู่มันแล้วแต่คนได้แหละบางคนก็ออกยากบางคนก็ออกง่าย แต่ผมว่าแค่นี้น่าจะพอนะถ้าเอาเศษเกลือมาแลกอ่ะก็ลองๆไม่พอค่อยเอาเพิ่ม ก็ไม่ได้อะไรแต่ไม่เป็นไรเราชิวๆไป เราได้เสมออยู่แล้ว ไม่ออก ไม่ออกก็กดอีกดิรออะไรอ่ะ ออกยังเอ้ยออกอาณาเขตแล้ว แต่คงไม่ได้โกโจคงไม่ได้โกโจแต่มันเฮ้ยผมสุ่มไปนิดเดียวเองอ่ะ คือไวเกิน คือไวเกินปะตอนนี้เหลือแค่2อันอ่ะเอ้ามีสุ่มลดราคาจัดดิครับรออะไร เหลือแค่2อันเองเอ้าวันที่4มาคูปองเหลือตั้งเยอะ เฮ้ยผมเติมเกิน ผมเติมเกินปะเนี่ยถ้าเกลือแรกแล้วออกนี่คือแบบ คือเติมเกินนะ เคยังไม่ออกอุ้ยแต่ว่าแบบยังไงก็ได้แล้วตอนนี้คือยังไงก็ได้แล้วในงบเนี้ย มาไหมเอ้ยเชี่ย ได้แล้วเอ้าเหลือปอง 1,600 คืออะไร คือเติมมาเกิน แล้วผมจะเอาปองตรงนี้ไปใช้ทำอะไรดี รู้สึกเหมือนว่าเอาออกมากินข้าวเนี่ยน่าจะคุ้มกว่านะทำไมต้องเอาไปไว้ในเกมวะทำไมไม่เอามาไว้ในบัญชี เอามีปุ่มกดรับ skin โอเคต้องรับตรงนี้ด้วยนะไม่งั้นยังไม่ได้
いいね。
โห
楽しい地獄になりそうだ。
เท่จัดเลย เราดูถอดผ้าปิดตา นี่ดวงตาลิคุกันแต่ในเกมมองไม่เห็นหรอก แล้วก็มุราสกิโอโกเมนอามาไนสุดยอดจัด ก็เสียไปเท่าไหร่วะ เดี๋ยวนะผมคำนวณแบบง่ายๆเลยดีกว่า ตอนแรกมีเท่าไหร่นะมี 2,800 ใช่ปะ 2,800 เนี่ยเอามาลบเท่าไหร่เหลือ 1,600 2,800 ลบ 1,600 ก็เหลือประมาณ 1,200 ปะ อ๋อก็สรุปก็น่าจะประมาณนั้นนะ ผมตีเป็นราคาแบบเลขลงตัวให้อ่ะ ใช้ไปประมาณ 1,200 คูปองนะ skin ตัวโกโจเนี่ย ใช้ไปแค่นี้จริงๆ 1,200 คูปอง คือมันก็ค่อนข้างที่จะ คุ้มนะ คือคุ้มเลย เพราะว่าเป็น skin ตัวหลักด้วย แล้วก็ของเนี่ยเขาจะส่งมาในกล่องจดหมายนะ พวกท่าเต้นอะไรเงี้ย อีโมจิ เดี๋ยวหาดูแป๊บ นี่ไง ได้ปุ่มกดกับป้ายประกาศมาแล้ว ปุ่มเป็นมุราสกิ แล้วก็ป้ายประกาศเป็นสายฟ้าใช่ปะ อันนี้ท่าวิ่งกับเอฟเฟกต์วิ่ง เดี๋ยวนะ เอฟเฟกต์วิ่งมันไม่แก้ให้เหรอ อันนี้ใช่ปะ อันนี้เหรอ มันมี2อันอะข้างๆกันอะ น่าจะอันนี้นะ เนี่ย น่าจะอันนี้แหละ ไหลเวียน อีกอันนึงน่าจะเป็นของกิจกรรมฟรีมากกว่าใช่ปะ แต่มันก็สวยนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในตัวเกมนะครับ ก็ มีการโจมตีปกติที่เหมือนในมังงะอันนึงคือที่มันปังๆใช่ปะ เห็นมันทำอยู่นะ อากะเนี่ย เดี๋ยวขอปิด creep lane ก่อน แล้วเราจะได้มาโชว์แบบ เอ้ย เดี๋ยว โอเคครับ ก็กลับมากันแล้ว เดี๋ยวเรามาดู skill กันดีกว่า อันนี้จะเป็นอากะ
無限だよ。
skill แรกนะครับ
術式反転。
ถ้าเรายืนยิงแบบนิ่งๆเนี่ยมันสวยมากนะ
赤。お土産は期待するな。
เพราะว่ามันเป็นการแบบเนี่ยยกมือขึ้นมาทำรูปทรงอากะใช่ไหมแล้วก็ปล่อยถ้าเดินยิงเนี่ยมันเหมือนแอนิเมชันมันหายไปอะ
術式反転。赤。術式反転。赤。
แล้วมันดูเงอะงะยังไงไม่รู้นะ
無限だよ。
เพราะงั้นผมว่าถ้า เชื่อพูดไงดีวะก็โอเคก็โอเค อันนี้เป็น skill 2นะ
お目が高い。
จะเป็นการใช้
さて、
RO นะครับ ในการเคลื่อนที่
どこから行こうか。
เหมือนว่าเขาจะอิงมาจากมังงะด้วยนะ เพราะว่าตอนที่มันใช้รอบตัวเองอ่ะ
無限。
เห็นไหม RO เคลื่อนที่
お目が高い。
แล้วก็ ulti นะครับ ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินอยู่ข้างหลังเนี่ยมาห
挙式。紫。無限。術式反転。
มุนเข้าหากันเหมือนในมังงะเลย
赤。
ดู เห็นไหม แล้วก็ยิงออกไป อันนี้พอใช้ ulti ผ้าปิดตาก็จะออกด้วยนะ
術式反転。赤。
เห็นไหม มันจะออกไปแป๊บนึงนะครับหลังจากที่เราใช้
お目が高い。
ulti เสร็จมันก็จะเป็นแบบโชว์ดวงตาแป๊บนึง เดี๋ยวดูใหม่ไหม
無限。術式反転。
ลอง combo เอาป้ายประกาศ
赤。
นี่ครับป้ายสวยนะ ก็สวยนะ
焦らない焦らない。
อันนี้ท่า warp
挙式。
ท่า warp ไม่มีอะไร เดี๋ยวผมขอดูว่ามัน warp แบบเปิดตาไหม
僕が帰りの新幹線で。
นี่มัน warp แบบเปิดตาได้นะ ถ้าเรายิงมุราสกิแล้วเราก็ warp มันก็จะ warp แบบเปิดตาเลย เหมือนโมเดลมันเปลี่ยนไปเป็นร่างอีกร่างหนึ่งเลย แต่ว่าถ้ามันแบบอยู่ได้เรื่อยๆก็คงดีนะ
勝つ。
เพราะว่า
無限だよ。
คือชอบโกโจที่มันมีดวงตาสีฟ้าโชว์มากกว่า
無限だよ。術式反転。
เข้าใจปะ
赤。
แต่ก็ช่วยไม่ได้เนาะสำหรับ ตัวนี้เนี่ย เห็นคนส่วนใหญ่ก็หมดกันไม่เกิน 3,000 ปองนะ ในกลุ่ม ROV เห็นเยอะอยู่ ก็เติมตำๆกันเลยฮะ
ま、好きな地獄を選ん。